ข่าวดีรับต้นปีเปิด สิบ คนดังในวงการบันเทิงไทยที่มีข่าวดีต้อนรับปี หกห้า ไม่ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน หรือได้มีการจูงมือเข้าวิวาห์กันนั้น ก็เรียกได้ว่าหวานรับต้นปีเลยก็ว่าได้ จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ สิบ โบวี่อัฐมา เริ่มเปิดกันที่เรื่องราวดีๆของดาราสาวโบวี่ที่ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานั้น เธอได้ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าปู นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ได้คุกเข่าขอแต่งงานทำเซอร์ไพรส์ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมกับให้คำมั่นสัญญากับสาวโบวี่ว่าสัญญาจะดูแลให้ดีที่สุด ทำเอาเพื่อนที่มาร่วมเซอร์ไพรส์ซึ้งน้ำตาไหลไปตามๆกัน รวมถึงสาวโบวี่เองนั้นก็ตื่นเต้นหนักมาก และตอบตกลงกันในที่สุดอันดับที่ เก้า มะปรางวิรการ สละโสดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดาราสาวมะปรางวิราการที่ได้ควงเจ้าบ่าวนอกวงการอย่างนายตำรวจสารวัตรช้าง ที่เมื่อช่วงตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมานั้น สาวมะปรางเพิ่งถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไป ต่อมาในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ก็ได้จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์แล้วเป็นที่เรียบร้อย อบอวลไปด้วยความรักความสุขและรอยยิ้มของบ่าวสาว เรียกได้ว่างานนี้บอกเลยว่าสาวมะปรางออร่าเจิดจรัสมากเลยทีเดียว อันดับที่ แปด เชนแพร หวานฉ่ำและอบอุ่นมากเลยจริงๆ สำหรับนักแสดงอย่างเชนณัฐวัฒน์และเจ้าสาวคนสวยอย่างแพรพิไลลำพา ที่ได้มีการจัดงานแต่งงานกันแบบอบอุ่นอย่างสุดๆ เลือกจัดงานจากสถานที่ที่ทั้งสองนั้นไปเที่ยวด้วยกันและชอบแห่งนี้เป็นอย่างมาก แต่งกันอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น สวยหล่อและเหมาะสมกันอย่างสุดๆ บอกเลยว่าบรรยากาศของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความรัก ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการแห่ร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด เจษแพตตี้ เข้าประตูวิวาห์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผู้จัดละครหนุ่มชื่อดังอย่างเจษณัฐพงษ์และจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อช่วงปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมา ต่อมาในวันที่ สิบห้า มีนาคม ทั้งสองก็ได้จัดงานเล็กๆ เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้ จึงไม่สามารถเชิญแขกมาร่วมงานได้มากนัก เป็นอีกคู่บ่าวสาวป้ายแดงที่น่ารักและน่าอบอุ่นมากเลยทีเดียว อันดับที่ หก ก้อยขวัญกวิน เจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงไทยที่เข้าพิธีวิวาห์ไปอีกคน สำหรับนางร้ายสาวสวยแห่งวิกหมอชิตอย่างก้อยขวัญกวิน ที่ได้ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างโยดานุเข้าพิธีแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย มีพิธีแห่ขันหมากและสวมแหวนก่อนจะจัดพิธีตามหลักศาสนาคริสต์เป็นบ่าวสาวที่สวยหล่อกันเป็นอย่างมาก บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขกันทั่วหน้าเลยจริงๆอันดับที่ ห้า แบงค์ภพเอก เข้าพิธีแต่งงานกันไปอีกคู่สำหรับผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดฮอตอย่างแบงค์ภพเอกจากช่องโมโนทเวนตี้ไนน์ที่ได้ถือฤกษ์ดีจูงมือแฟนสาวรุ่นน้องอย่างสาวกล้วยไม้เข้าพิธีแต่งงานเล็กๆแต่แสนอบอุ่นที่อบอวลไปด้วยความรักและรอยยิ้มของญาติพี่น้องรวมถึงของบ่าวสาวกันเองในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันที่ดีและเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของทั้งสองกันเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ ตูมตามยุทธนา เป็นวาเลนไทน์ปี หกห้า ที่มาเหนือกว่าใครเลยจริงๆ สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างตูมตามยุทธนา ที่หลังจากเปิดตัวแฟนสาวอย่างอาหลีมาได้ไม่กี่เดือนนั้น ล่าสุดในวันวาเลนไทน์ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยได้มีการโพสต์ภาพสวมแหวนที่สุดแสนจะโรแมนติก ที่เจ้าตัวเองก็ได้ออกมาบอกว่า she say yes แต่งานนั้นยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ขออนุญาตจองไว้ก่อน แม้จะยังไม่แต่งแต่หลายๆคนนั้นก็เข้ามาแสดงความยินดีกันด้วยมากมาย อันดับที่ สาม เดย์ไทเทเนียม สำหรับแรปเปอร์ชื่อดังอย่างเดย์ไทเทเนียม ที่ได้ตัดสินใจดำเนินชีวิตคู่กับแฟนสาวน้ำหวานเขมจิรา ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันแบบคริสต์ต้อนรับเดือนแห่งความรักในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นวิวาห์สุดหวานไม่แพ้คู่ไหนเลยจริงๆอันดับที่ สอง วีนาปวีนา ยินดีกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เมื่อเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ อย่างสาววีนาปวีนา ที่ได้ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจร้อยล้านอย่างคุณหานเจริญ เข้าพิธีวิวาห์วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ซึ่งพิธีนั้นก็จัดกันแบบเรียบง่ายสไตล์อินเดีย มีเพียงครอบครัวและญาติคนสนิทมาร่วมงานเพียงเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าแม้ในงานจะไม่ยิ่งใหญ่และมีแขกมาเยอะมากนัก แต่ดูเป็นงานที่อบอุ่นและมีความสุขกันมากเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง จอยชนทิชา เป็นการสละโสดรับต้นปีเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงพิธีกรสาวอย่างจอยชนทิชา ที่ได้ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างโต้งปัญญาศักดิ์เข้าพิธีวิวาห์สุดหวานในวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานั้น หลังจากทั้งสองคบหาดูใจกันมานานถึง เจ็ด ปีแล้ว บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีเพื่อนในวงการมาร่วมความแสดงยินดีกันมากมาย เป็นคู่บ่าวสาวป้ายแดงที่ออร่าจับต้องกันมากเลยจริงๆ